ข้อ 18 นะครับ ขายสินค้าอย่างหนึ่งขาดทุน 5% แต่ถ้าขายให้ได้กำไร 7% แล้วจะได้รับเงินเพิ่มขึ้น 1,992 นะครับ ข้อนี้ครูก็จะวาดรูปนะครับให้ดู นะครับ ครูจะวาดรูปรวมเป็นรูปเดียวเลยนะครับ ตรงนี้คือ ราคาทุนใช่ไหม โจทย์บอกว่าขาดทุน 5% แสดงว่าราคาขายจะต้องอยู่ ต่ำกว่าราคาทุนถึงจะขาดทุนถูกปะขาดทุน 5% นะครับ ทุนตรงนี้เราจะให้เป็นเลข 100 เสมอ ตัวนี้นะ 100 เสมอ ขาดทุน 5% นะครับ ก็คือตรงนี้คือ 5 ใช่ปะ ถัดมาเขาบอกว่าแต่ถ้าขายให้ได้กำไร 7% กำไรตรงนี้นะครับ เมื่อเทียบกับทุนราคาขายจะต้องอยู่สูงกว่า ส่วนต่างนี่คือเท่าไหร่ คือ 7 ถูกปะ ส่วนต่างรวมตรงนี้คือเท่าไหร่นักเรียน คือ 12 ใช่ไหม12 นะครับ เขาบอกว่าแล้วจะได้รับเงินเพิ่มขึ้น 1,992 บาทนะครับ ก็คือส่วนต่างทั้งหมดตรงเนี้ยนะครับ ระหว่างที่ขายกำไรและขาดทุนเนี่ยก็คือ 1,992 บาท ตรงนี้คือราคาทุน นะครับ โอเค เราก็เทียบสัดส่วนนะครับ วิธีการเทียบนะครับ ครูก็จะเทียบทุนตรงนี้ นี่เทียบคู่นี้นะ กับคู่นี้เห็นไหมมันเหมือนกัน นะครับ ครูจะเอาทุนตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะ ทุน นะครับ ส่วนด้วย 1992 เท่ากับนะครับ 100 นะครับ ส่วนด้วย 12 โอเค เอา 1992 โยนขึ้นไปคูณ นะครับ ทุนก็คือ 100 คูณกับ 1992 หารด้วย 12 นะครับ ตัวนี้คิดเลขออกมาได้เท่ากับ 16600 นะครับ บาท เรียบร้อยนะครับ ข้อนี้ตอบข้อที่ 3 นะครับ